ครับสวัสดียามเช้านะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องบิน Piper ครับโดยช่างต้นของเราวันนี้นะฮะ เป็น flight ที่สามในวันนี้นะฮะส่วนพิลาตุสนะฮะอย่างว่าจะครบสี่สิบ flight ครับวันนี้เราบินกันนานมากครับอยู่ข้างบนเนี่ยร่อนใช้เวลาประมาณยี่สิบสามนาทีนะครับวันนี้โดยร่อนอยู่ข้างบนนะฮะเพื่อให้ปีกมันเกาะอากาศเท่านั้นนะฮะ ความสำเร็จที่ลงมาในครั้งนี้ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายทั้งสิ้นลงจอดทัชรันเวย์มาใกล้เคียงกันมากระหว่างพีลาตุสและ Piper ของช่างต้นลำนี้นะครับ วิทยุยังคงเป็นเช่นเดิมครับ e-sky ครับ e-sky ยิ่งบินยิ่งดีครับช่างต้นยิ่งบินยิ่งดีมากครับลงเดี๋ยวนี้นะฮะไม่มีคำว่ากระโดดนะครับลงได้อย่างสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับเช่นกันในวันนี้นะครับ เราก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปในการที่บินอยู่บนฟ้าให้ท่านนะครับ แต่เรามาดูนะครับว่า Piper ลำนี้ยังคงมีสภาพอยู่ดีเช่นเดิมนะครับวันนี้ผมอาจารย์ฮิวและช่างต้น ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะก่อนลาต้องเจอหน้าช่างต้นอ้าวหัวเราะหน่อย อ่าครับผมเราจะลากันกับเอ่อเราจะลากันในวันนี้นะครับเราไปทำงานกันขอบคุณครับที่รับชม
ทำงานทำงานทำงาน